เอาละไขกุญแจเขา
อะไรนะ
นายได้ยินแล้ว
รู้ไหมไอ้นี่มันร้ายแค่ไหน
ฉันมาเพราะว่าอยากรู้ถอดกุญแจมือเขา
เรียบร้อย
นี่งานอะไร ค่าตัวเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ลงมือดูสิแกมีอะไรดีเขาว่าแกยิงไม่เคยพลาดเนี่ยพิสูจน์สิ อือฮึ กระสุนหนึ่งนัดในรังเพลิงแกจะทำอะไรกับมัน
โอ้แย่แล้ว
สั่งเลยเจ้านายผมจะเป่าหัวมัน
ทุกคนใจเย็นๆก่อน ริกส์สั่งลูกน้องนายเอาปืนลง
สั่งแล้วสิเอาปืนลง
เอาปืนลง ผู้พันเรื่องแบบนี้แหละที่ผมห่วงว่ามันจะเกิดขึ้นมา
เย็นนี้มีอะไรกิน
เอมถ้าไอ้นี่มันยิงฉันฉันจะให้แกฆ่ามัน และเคลียร์ประวัติเบราว์เซอร์ในคอมให้ฉันด้วย
ปืนเนี่ย เข็มแทงชนวนถูกตะไบออกไปแล้วมีแต่กระสุนปลอมในแม็กถ้าฉันเหนียวไกลมันก็มีแต่ลมแล้วนะ
คุณพูดถูกต้องที่สุด แล้วจะยื่นปืนมีลูกให้มือปืนพระกาฬทำไมเอาซี่เหนียวไกลเลย รัวไปเลย
ไม่ต้องรู้อะไรทั้งนั้นแกไม่รู้จักยายป้านี่ฉันสิรู้จักแกเก้าเดือนแล้วจำได้ไหมฉันเคยเอาคุกกี้ฝากแกอร่อยด้วยอ่ะ เจ้าบ้า อะไรวะ
อุ๊ปส์ พวกแกต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
Things on, I'm looking like jeans on, by any means on, partin' I'm getting my scream on, ain't it a king on, but watch we bring home. Follow me and put this shit back to go. I'm doing five hundred, I'm out of control. There's nowhere to go, and there's nowhere to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. God, God, God.
เอาละแกเห็นคุณภาพสินค้าละ ทีนี้ฉันจะบอกราคาฉันข้อแรกฉันต้องไปจากที่นี่ ข้อสองฉันต้องการสิทธิ์เลี้ยงลูกเพียงคนเดียว
อือฮึ
โอ้นะให้แม่มันมาได้แค่เยี่ยมลูกบางครั้งแต่ผัวใหม่ห้ามมาเด็ดขาดดานิเอลห้ามมา
ดาเนลตัดออก
ตัดออก
อืม
ข้อสามให้ทุนการศึกษาส่งลูกฉันเรียนจนจบโรงเรียนดีที่สุดฉันอยากให้ลูกจบมหาลัยอย่างฮาร์วาร์ดหรือเยล
มหาลัยชั้นนำ
มหาลัยชั้นนำใช่ดังระดับประเทศแบบนั้น
อือฮึ
แล้วถ้าลูกฉันเรียนไม่ไหวและเกรดเริ่มตกแกต้องหาติวเตอร์มาติวให้ด้วย
อือฮึ
เข้าใจปะ
อ๋อเข้าใจ
รู้ใช่ไหมโอเคในค่าตัวฉันแต่ฉันเริ่มคิดมากเพราะไม่เห็นมีใครจดห่านอะไรเลย
<laughs> แกไม่อยู่ในฐานะจะเรียกร้องอะไรเลย
เอ้าโทษทีน้องแกนึกว่าฉันคุยกับแกเลย เปล่าแกแค่ทางผ่านฉันกำลังพูดเจ้านายแก รู้ค่าตัวผมแล้วนะป้า